ครับ สวัสดีครับ นี่พบกันวันพฤหัสนะครับที่สามนะครับ เดือนมิถุนายน วันนี้ก็ เลิกออกสองคันนะครับ คันแรกเป็น Hino Mega นะครับ ของลูกค้าบางน้ำเปรี้ยวจังหวัดฉะเชิงเทราครับ นะครับ ครับ เป็นสีเขียวเข้มนะครับ คล้ายๆเขียววินเตอร์ ชุดไฟหลังคา ครับ
นั่นพ่อเหรอ
ครับท่อ ครับชุดกระทะโครเมียมนะครับ กระบอกดำม่วงครับ นี่เป็นเครื่อง เจ โอ เจ็ด อี นะครับ สองร้อย สิบห้าสูบ ผมมาเร็ว นี่ครับ กระบะ ครับ ท่อปลายสามเลย อ๋อ อันนี้แต่ล้มเลยอ่ะ
เดี๋ยวหาตัวไฟ
สวิตช์ไฟ แต่อันนี้เจ้าของรถนะครับ ดูกระบะส้ม
ไอเกมติดก็เหรอ
คันดำ จะไปไหน ไฟไหน ไฟบนเหรอ ไม่ติด ไอไฟไฟใหญ่หลังคา สวิตช์แกสวิตช์เขาต่อสวิตช์ไหนไว้ เปิดไฟหน้าไว้ก่อน ติดเปิดไฟหน้าเลยไว้ก่อน
เปิดแล้ว
มีเปล่า ไม่ใช่เขาต่อสวิตช์ไหนไว้ นี่อยู่ตรงตรงคลองไหนพี่ อยู่อยู่คลองไหนของบางน้ำเปรี้ยว อ๋อพี่อยู่คลองสิบหกใช่ไหม อ๋อ เขาต่อสวิตช์ไหนวะ
อ่ะอันนี้ตีแล้ว
ติดอ่ะเธอเปิดไว้ดิ อ๋อ นี่ครับก็เป็นชุดของแต่ง ก็หลายชิ้นนะครับก็ชุดไฟหลังคา สักสามชั้นนะครับ แก๊บบนก็เพชรลายนกอินทรี นี่ครับก็คันเงินนี่ก็ของลูกค้าฉะเชิงเทราเหมือนกันนะครับ เสียงดีไหมพี่ ตามติตามมือ ภายในนะครับ ของลูกค้าฉะเชิงเทราทั้งคู่นะครับกับคันสีน้ำเงินก็เลิกออกไล่กันเลยนะครับนี่ก็ลูกค้ามาถึงทั้งคู่แล้ว ครับภายใน นี่นะครับ ก็สนใจนะครับก็ติดตามผลงานนะครับเพจ Facebook อู่สงวนศักดิ์ ครับก็เบอร์โทรศูนย์ แปด เก้า เก้า สาม แปด สาม เก้า เจ็ดนะครับลอง มีโอกาสแวะมาเที่ยวดูนะครับมาดูผลงานกัน นี่ครับไฟหน้าปัดปกตินะครับอันนี้เบรกมือแล้วก็เข็มขัดซ้ายขวา อ่ะเดี๋ยวเอาดัมลงให้ดู แล้วก็มีแก๊ปบนนะครับเป็นเพนไลน์นกอินทรี นะครับแก๊ปกระบะ ก็เป็นสีโทนนี้นะครับ เขียวเข้มเป็นตัดด้วยสีเส้นม่วงนะครับ ลายโทนม่วง อืมครับ จุดฝาท้าย โอเคนะครับก็เจาะรายละเอียดให้ดูคันนี้ไว้เท่านี้นะครับ เดี๋ยวก็จะมาส่วนคันน้ำเงินอีกหนึ่งคัน